วัดเรืองแสงเนาะแห่งเมืองอุบล สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสหอมจาก Room555 คือเก่านี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ไผมาอุบลต้องมาแวะเช็คอิน เป็นวัดเรืองแสงเนาะแห่งเมืองอุบลเป็นวัดที่งามมีเอกลักษณ์แล้วก็ บรรยากาศดี ที่ใกล้ๆกันกับ ด่านพรมแดนสองเม็กเนาะใกล้ๆกันเพียงแต่5 กิโลเมตรเราก็สามารถออกไปฮอดสองเม็กแล้วดังนั้นเราก็จะออกเมื่อบ้านเนาะก็เลยมาแวะขอพรก่อน นี่สองเคยเห็นเขาเจ้ารีวิวเนาะ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่อบิ
เอ่ม
เทพหยัง
ครุฑ หรือเปล่า
พญาครุฑบ่
พญาครุฑ
แม่นบ่ สองเคยเห็นเขาเจ้า มักเอาหมักเหรียญมาฝากอยู่นี่สองเคยเห็น ดังนั้นสองก็อดบ่ได้เนาะสองก็มีเหรียญอยู่ เขาบอกว่าฝากเหรียญใส่มือเพิ่นเพื่อให้เป็นการอิหยังสักอย่างนี่แหละแต่สองเคยเห็นเขาเฮ็ดแล้วสองจะเฮ็ดนำเขา สายหมูก็มาจ้าหมูกระทะ
หมูกระทะ
ร่ำรวยรวยเด้อสาธุสาธุสาธุ เสร็จละเอามาไปฝากเบิ่งอีก เฮ้ยแสดงว่าคลิปนี้ มาเที่ยวบ่พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเนาะทำบุญนำกันแล้วก็ครั้งนี้อีกเนาะ ประวัตินี่เจ้าของบ่แน่ใจคักแต่ว่า เจ้าของคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะสาธุขอ ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะสาธุสาธุสาธุ ไปเดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงเนาะนี่ก็แม่นใกล้ๆกันกับด่านสองเมกเลยมื้อนี้นักท่องเที่ยวมาหลายมื้อก่อนเจ้าของมาบ่มีนักท่องเที่ยวพอดีเลย เสียดายบ่ได้ถือโดรนมาบินเนาะบิน
ในโดรนบิน
คักเลยเด้นี่ วัดนี้เขาจะว่า มีครูบาอยู่ที่ประเทศลาวได้มาพาตั้งมาสร้างตั้งเนาะ เป็นหลวงปู่และตอนกลางคืนแถวนี้จะเป็นเรื่องแสงเลยนี่ แถวนี้เป็นเรื่องแสงเบิดในบรรดานี่
พื้น
เป็นเขาเอิ้นว่างานประติมากรรมที่ ล้ำสมัย มีเอกลักษณ์เลยแล้วก็มีรูปทรงวัดที่คล้ายๆกับวัดเซียนทองอยู่ที่ หลวงพระบางประเทศลาว เนาะ อุ้ยเหยียบได้บ่เหยียบบ่ได้ติ เบิ่งข้างในแม่เฮ้ยมีหมานำฮัลโหล ได้ยินเสียงบางอย่างนี่คือว่าเสียงหยังแท้ๆเสียงหมาอี
เสียงมา
เออเสียงหมา นี่แม่ไปเบื้องพุ่นเอาเห็นมันน้ำโขงนำบ่บ่แม่นน้ำโขงติ น้ำเขื่อนติ
น้ำเขื่อน
น้ำเขื่อนสิรินธรแหม มีวัดเบิ่งไหมพี่น้อง ว้างานประติมากรรมที่สวยงามไปขึ้นไปขอพรก่อนปะ
ไป
เดี๋ยวจะมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ เราก็ขึ้นมาขอพรอยู่เทิงวัดเพิ่น ระวังมื่นเด้อเพิ่นบอกว่ามีป้ายบอกนำว่าระวังมื่น กดเกิบอยู่นี่แล้วเราก็สิเข้าไปขอพรนำกันเนาะ
โอเค
นี่เราจะใส่ส้งขายาวแล้วเนาะ เสียดายบ่ได้ใส่สิ้นมาคันใส่สิ้นมานี่ก็งามเดะนี่มาถ่ายรูปก็งาม มันจะมีกรอบอีจังเลย เขียนหยังอะ เขียนจำนวนเงินที่เราบริจาคบ่คะ แม่นจ้ะ อ๋อโดย อาจจะเขียนจำนวนเงินกะที่เราบริจาคเนาะ เบิ่งก่อนทีละงบยังเท่าใด ใบสุดท้าย สุดท้ายอีหลีหลอเลยแหละ ลูกว่าเขียนภาษาไทยพอไปวัดไปวานำได้อยู่บ่ <laughs> คืออยู่บ่มาถามขอพรดู
อาจจะคือ
มาไหว้ขอพรค่ะ ขออะหยังก็ได้แล้วแต่อยากขอเด้อ รู้สึกว่าบรรยากาศดี ฝนบ่มี มีแต่บรรยากาศที่มืดครึ้มแต่บ่มีแดดเดะ มาเบิ่งทางข้างนี่นะเขาเจ้าแต้มเอาเอง เป็นงานศิลปะที่เขาเจ้าแต้มเอาเนาะ งามแล้วก็สีของพญานาคนี่นะ รู้สึกว่ามักมากสีนี้ โอ้ อ้อมข้างเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ทางหลังเนาะ ย่างไปเบิ่งข้างนี้ก็ได้ จะมีบันไดที่เป็นพญานาคสวยงามได้ ซึ่งวัดนี้ เราเคยมาแล้ว เคยมาตอนสมัย 3-4 ปีก่อนนี่แหละตั้งแต่ก่อนมีโควิดเนาะ แล้วก็ได้มาขอพรหนึ่งเทื่อ และนี่ก็เป็นหนึ่งในรอบ 3 ปีที่สองได้มาเนาะ ข้างข้างนี่นะสมมุติกลางคืนนี่เขาจะแบบ ขี้หินนี่ๆๆมันจะเป็นแบบ อันนี้จักเขาเฮ็ดจั่งใดมันจะเรืองแสงขึ้นมานะมันเป็นเทคโนโลยีอิหยังสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็บ่ค่อยจะรู้ปานใดเนาะเกี่ยวกับเทคโนโลยีอิหยังต่างๆได้สังเกตเบิ่งว่ารูปทรงหลังคานี่ที่สาวห้องเว้าว่าคล้ายๆกันกับวัดเชียงทองอยู่ที่หลวงพระบางเนาะ แม่นบ่เป็น curve หลังคาที่เป็น curve เป็น curve เป็น curve แบบนี้ นั่นแหละแบบเดียวกันเนาะเพราะว่าผู้สร้างเดียวกัน เดี๋ยวทางข้างจะมี บันไดขึ้นที่เพิ่นเป็น โอ้อันนี้ยังคิดบ่ออกท่านผู้ชมคิดช่วยสาวห้องแหน่แม่ บ่หาก็นอนตื่นก็เลยแบบว่าบ่รู้หยังเลย คิดบ่ออกคิดบ่พ้อนี่พญาครุฑหั้นแหละค่ะสิแม่น
พญาครุฑ
แม่นบ่พญาครุฑบ่ถ้าสาวห้องเว้าผิดก็ขอโทษเด้อท่านผู้ชมเด้อสาวห้องบ่รู้อีหลี เพิ่นน่าจะเขียนบอกเนาะเบิ่งงานศิลปะเพิ่นสาธุขอสุขภาพแข็งแรงเด้อประสบความสำเร็จในชีวิตเด้อ ธุ ผู้ชมเบิ่งสวยงามขนาดเลยได้ แต่ก็เบื้องหลังนี้ เฮาย่างมาฮอดหลังนี้เนาะ เราก็จะเจอกับต้นกระพือเป็นต้นไม้ อีกต้นหนึ่งที่มี ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนมักมาขอพร ขอพรแล้วสิสมหวังว่าซั้น แต่ว่ากลางคืนนี่จะเรืองแสงเป็นสีเขียวสีหยังแบบรุ่งเรืองอลังอร่ามโลดใด แต่ว่าเรามาช่วงโมงนี้มันจะบ่ทันได้ค่อยเรืองแสงปานใดเนาะ อันนี้มันหลังเทิงหลังของอุโบสถเพิ่นเนาะ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปมา <laughs> ถ่ายก่อนก็ได้ ถ่ายก่อนก็ได้ โอ้ เราก็สังเกตเห็นเด้อนี่ อยู่ในปากของพญานาคก็จะมีเป็นแบบมนๆเนาะคือไข่เพิ่นเลย ไข่พญานาค ว้าว สาธุ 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 เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน้าปกแล้วสิพาไปเบิ่งรอบๆวัดเนาะ พาไปเบิ่งวิวเนาะ ไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรอบๆบริเวณวัดเนาะบัดนี้ มาเบิ่งวิว อ้อมๆวัด เพราะว่าวัดนี้จะตั้งอยู่เทิงภูแล้วเราสามารถแนมเห็นวิวในบริเวณช่องเม็กนี่ได้360องศาเนาะ ถ้าเราย่างอ้อมพู้น <laughs> มีปิดทองหลังพระ ปิดทองใส่นั่นอีกเด้อ ใส่หน่วยมนๆนะ ก็จะมีแต่ว่า เอาโชคเอาชัยอีกเดะ ถ้าว่าเรามาเพื่อมูนะก็มูได้เดะ แต่เราบ่ได้มาเพื่อสายมู เรามาเพื่อขอพร แอบมูๆซื่อหนึ่ง บ่แม่นว่าสายมูกะทะ <laughs> สายมูแบบจ๋าๆเนาะ
หมู
แต่ก็เชื่ออยู่ บ่แม่นว่าสิเชื่อจนงมงาย แต่ก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่ แต่เชื่อไว้ก็บ่มีหยังเสียหาย เบื้องนี้ก็จะเป็นวิวแนมไปท่านผู้ชม จะเห็นด่านพรมแดนลาวไทยเนาะ หรือว่าด่านช่องเม็ก วังเต่าช่องเม็กอยู่พู้น แนมไปเห็นบ่สีม่วงๆอยู่พู้น กล้องคือสิแนมบ่เห็นเนาะ ย่างมาได้อีกหน่อยหนึ่ง เป็นวัดที่ใกล้ๆกันเลยแหละกับช่องเม็ก เพราะว่าหนึ่งมามันเป็นทางเราสิกลับ ก็เลยว่ามาแวะก่อนหั้นนะ แวะขอพร แวะถ่ายรูป แล้วก็แวะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เบื้องสงสัยอยู่ด้านนั้นแม่นฝนตก แนมไปมืดแท้มืดว่า แต่ตอนนี้เราหั้นนะสิเปียกแล้ว
เปียกแล้ว
ดังนั้นไปติ
ไป
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนเขาจะปิดทองเนาะ เป็นปิดทองใส่ก้อนหินมนๆจักเขาเอิ้นหยังแต่นี่สาวห้องก็บ่รู้เด้อมาเที่ยวก่อนบ่ได้มาโซนนี้เที่ยวก่อนมาฮอดแต่นี้แล้วก็อยู่เทิงหั้นไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เบื้องพู้นเนาะแต่เบื้องนี้เดี๋ยวจะมาแต่มื้อนี้จะพามาเบิ่งอยู่เบื้องนี้มันจะมีเป็นเขาเอิ้นหยังเนาะมนๆนี่นะเป็นขี้หินมนๆมนๆเรียงกันตอนสาวห้องไปวัดอยู่ขอนแก่นก็มีมนๆจั่งซี้แล้วก็ปิดทองใส่คือกันว้าวโคตรงามเลยงามแรงบรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะเชิญค่ะเราจะมาตรงนี้โอ้เดี๋ยวก่อนจื่อแล้วสาวห้องย่างมานี่หมาเห่าก็เลยเมือ <laughs> เดี๋ยวก่อนย่างมาอยู่ผมจะมาหมาเห่าก็เลยกลับแหมตายยังเงินเท่าใดล่ะบาทนี้เดี๋ยวขอทำบุญก่อนเด้อเมื่อเรือนจึงหาใหม่เนาะตู้บริจาคสาวห้องยังเงินบ่หลายแต่ก็ทำเท่าที่มีเนาะยังเงิน60บาทพี่น้องสาธุเนาะขออนุญาตเด้อทำบุญชาตินี้นี่เราใส่เงินบริจาคแล้วเราก็จะมาปิดทองเลยท่านผู้ชมเพิ่นก็มีทองอยู่นี่ให้เนาะซึ่งแต่ละรูปก็มีความหมายทุกรูปเลยไดนี่เด้เขาบอกว่าคำบริกรรมณปิดทองพระอาจารย์บุญมากทิติปัญโยพุทโธอรหังพุทธนิติตังอิติสาธุเนาะจะเป็นคำที่แบบว่าเฮาเว้าเทิงเว้าแล้วก็เทิงติดทองจักหน่อยติดบ่เจ้า
ติด
นี่เราจะติดทองหลังพระกันติดทองในก้อนหินนี่แม่นแหละพระอาจารย์บุญมากพระอาจารย์บุญมากซึ่งเพิ่นก็แม่นพระอาจารย์ที่อยู่สปป.ลาวนั่นแหละถ้าเว้าผิดก็ขอโทษเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอย่าสุหายอย่าสุด่าสาวห้องเด้อสาวห้องบ่จักอีหลีเริ่มปิดทองเพิ่นบอกว่าปิดแบบนาฬิกาแหมปิดแบบนาฬิกาดังนั้นเราต้องปิดกระเทิงขึ้นลงมาปิดกระเทิงลงมาเป็นแบบนาฬิกาเลยเนาะนี่เราจะเริ่มปิดตัวนี้มาแม่นบ่เข็มนาฬิกาหมุนยังไงล่ะ
ถึกแล้ว
บ่คันหมุนจั่งซี้เราต้องหมุนจั่งซี้เราต้องเริ่มแต่เบื้องนี้มาสาธุสาธุไปจ้ะตากล้องติดไหม โอ้ อยู่เบื้องข้างนี่จะเป็นไอ้ง่าไม้เนาะที่เขามาเฮ็ดโต๊ะตั่งเป็นฮากไม้ท่านผู้ชม จะเป็นฮากไม้ได้นี่ เป็นง่าไม้ฮากไม้เนาะ สีดำเขาทาสีบ่หรือมันไหม้ แล้วก็วิวนั่นจะเป็นวิวของเขื่อนพัทยาน้อยแม่นบ่ เขื่อนอ่างเก็บน้ำแม่นบ่ บรรยากาศในเขื่อนอ่างสิรินธรแม่นบ่พี่น้อง หรือว่าน้ำของ ท่านผู้ชมช่วยอธิบายหน่อยเด้อ สาวห้องมื้อนี้คือว่าบ่ฮู้หยังเลย บิ๊กงามๆอยู่นี่ถ่ายรูปแหม โคตรงามเลยอยู่บ่อนนี่นะ เบิ่งแหมวิวบักดีๆ หนึ่งสองสามแชะโอเค สวยจังเลย เดี๋ยวสาวห้องจะพาขึ้นไปเบิ่งอีกวิวหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะบางอย่างพาไปเบิ่งวิวลุ่มเดี๋ยวพาขึ้นไปเทิงเบื้องอุโบสถบ่
อุโบสถ
เบื้องเทิงๆบ่อนกราบขอพรเนาะเทิงศาลาเทิงนี้ บางอย่างเราลงไปเบื้องลุ่ม บัดนี้เราขึ้นมาเบื้องเทิงเบื้องเทิงจะเห็นวิวที่ดีกว่างามกว่าเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งเนาะ เป็นศาลานั่งเย็นพี่น้องเราจะมานั่งเย็นๆนั่งเบิ่งแล้วขึ้นมาฮอดนี่ลมพัด ดีแล้วก็จะมีบ่อนนี้ไปกราบขอพรก่อนบ่
ไปขอพร
ไปกราบขอพรก่อนบ่ นี่เป็นอิหยังนี่ เป็นศาลาเนาะทุกคนเนาะ ขอพร บริจาคทำบุญ ขอตีของได้บ่ เนาะขอตีของครูบาได้ เป็นการขอพรเนาะเดี๋ยวเรามา ກາບຂໍພອນເອົາບຸນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອາຮາມສົງ ຢູ່ນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າອາຮາມສົງເນາະ ອາຮາມເພິ່ນ ເຮົາກໍມາກາບຂໍພອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກໄດ້ພອນຫຍັງທ່ານຜູ້ຊົມຂໍເລີຍເນາະ ຕາມສະບາຍເລີຍ ໄປແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍມາຂໍພອນແລ້ວລະ ດຽວພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ລຸ່ມບັດນີ້ ດຽວຊິລັກເອົາເດັກນ້ອຍໄປກ່ອນ ໄປໆ ຊິລັກເອົາເດັກນ້ອຍໄປກ່ອນ ຊິລັກເອົາເດັກນ້ອຍໄປກ່ອນ ຮຽບຮ້ອຍ ລູກໃຜກໍບໍ່ຈັກ ເອົາໄປເລີຍແລ້ວ ອຸ້ມໄປເລີຍ ລູກໃຜກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວ. ໄປ ດຽວພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ເບື້ອງແຄມຢູ່ວັດພູ ກຳລັງຊິວ່າແຄມຂອງ ບໍ່ແມ່ນ <laughs> ຍອດພູ ໂອ້ ແມ່ອາລິນລູບຄ້ອງ ໄດ້ຍິນສຽງເວີຍ ສຽງຄ້ອງຈາກແມ່ອາລິນດ້ານລູບຄ້ອງນະ
ໂຄດແຮງເລີຍ.
ບອກໄດ້ເລີຍວ່າໄມ່ທຳມະດາ ໄມ່ທຳມະດາ. ສາລາຢູ່ນີ້ເປັນສາລານັ່ງເຢັນເນາະ ລົມພັດມາແບບວ່າວອຍໆ ແລ້ວແນມໄປເບື້ອງພຸ້ນຈະເຫັນພູ ເຫັນດ່ານຊ່ອງເມັກເນາະ ເຫັນເຂດประเทศลาวພຸ້ນແຫຼະ ແນມໄປ ສວຍຈັງເລີຍ. ວ້າ ບັນຍາກາດງາມອີ່ຫຼີເນາະ.
ຕ່າງກັນເລີຍຄັບ.
ບັນຍາກາດເຢັນດີ ໜຶ່ງມາຝົນຕົກຫາກະເຊົາ ກໍບັນຍາກາດຊິດີປານນີ້ນະ ແລ້ວກໍລົມພັດດີເນາະ ລົມເຢັນໆ ແຮງເຢັນບໍ່ ດ່ານພົມແດນເບິ່ງເຫັນຊັດເລີຍບັດນີ້ ເຫັນບໍ່ เย็นดีไหมจ๊ะ ໂອ້ ຄັກເນາະ. ຢູ່ເທິງນີ້ແມ່ນຍອດພູພ້າວ ກໍເລີຍເອີ້ນຕັ້ງຊື່ວ່າວັດພູພ້າວ. ແລ້ວສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ເຮົາກະຊິມາເລາະເປັນການຈົບທຣິບອຸບົນຂອງເຮົາ 2 ມື້ 1 ຄືນເຕັມໆ ຕັ້ງແຕ່ພາແມ່ນາງນ້ອຍໆໄປກວດ <laughs> ແລ້ວກໍຕັ້ງແຕ່ທ່ຽວອີກໜຶ່ງມື້ເນາະ ກໍຖືວ່າຍາວນານສົມຄວນ ແລະການທ່ອງທ່ຽວ 2 ມື້ 1 ຄືນນີ້ ແລ້ວກໍມາຕິດຕາມເບິ່ງວ່າຄລິບໜ້າສາວຫ້ອງຈະໄປໃສເນາະ ຕ້ອງໄດ້ຕິດຕາມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຫ້ອງຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ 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 ບາຍບາຍ. ນີ້.